Pam Covey Realtor ค่ะ ตอนนี้ก็มายืนอยู่หน้า Mobile Park Home นะคะ อันนี้คือ Mobile Park Home Double Wide นะคะ เข้ามาดูข้างในดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไร offer บ้าง
Down here.
อันนี้คือห้องครัวนะคะ เปิดกว้างดี แล้วก็ Open floor plan เลยล่ะ ดูแบบหรูดูดีนะ อันนี้แค่เปลี่ยน carpet เนี่ย ราคาเท่าไหร่ 45,000 เหรียญนะคะ แล้วก็ มีห้องกินข้าวตรงนี้ด้วย แล้วก็มีห้องนั่งเล่น 2 ห้องด้วยนะคะ ตามไปดูห้องนอนกันค่ะ อันนี้ห้องนอนห้องรับแขกนะคะ ห้องรับแขกที่หนึ่ง แล้วก็มาดูห้องรับแขกที่สองก็มีหน้าต่างให้ อันนี้เป็นห้องน้ำจ้ะห้องน้ำห้องรับแขกนะคะ อันนี้เป็น master bedroom คิดว่าข้อดีของมันคือเตียงอะไรเนี่ยเขาทิ้งไว้ให้หมดเลยก็เป็น นะคะ buyer เนี่ยโชคดีมากได้เฟอร์นิเจอร์มาด้วย เขาซื้อบ้าน as is นะคะ as is ไม่เอาเฟอร์นิเจอร์ไปเนี่ย บางทีก็ดีนะ ก็คือตู้เสื้อผ้า walk in closet อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ master bathroom มี shower แล้วก็มี bathtub ด้วย คือกว้างขวางใช้ได้เลยทีเดียวละค่ะ เห็นไหมวู้มีกระจกด้วย ส่องดูตัวเองสวยๆ มาดู laundry room มี laundry ไว้ให้แล้วนี่นะเขาทิ้งlaundry washer and dryer ไว้ข้างหลังบ้านนะคะพามาดูกันโอ้ deck นี่ คืออาจจะดูเหมือนเก่านิดนึงนะคะ แต่ว่าแพมว่ามันก็คงทนดูกว้างขวาง ขนาดนี่ใหญ่มาก แล้วก็แค่ power wash แล้วก็ stain นะคะ ก็จะสวยงามมากเลย เขาเพิ่งมาตัดหญ้าให้ อันนี้ก็เป็นเพื่อนบ้านข้างหลังนะคะ แล้วก็ที่จอดรถนี่เยอะแยะ อันนั้นก็เป็น shed เอาไว้เก็บของนะคะ มาด้วยกับบ้าน
I don't have any of that COVID stuff.
แพมได้พูดถึง Mobile Home ไปแล้วรอบนึงนะคะ แล้วก็จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างให้ตามไปดูนะคะ จะพูดถึงอีกทีว่าข้อดีของ Mobile Home นี่คือ ถ้ามีเงินไม่เยอะเงินสดสักประมาณ 35,000 เหรียญถึง 100,000 เหรียญนะคะ ก็คือบ้านหลังนี้น่ะซื้อในราคาเงินสดนะคะ 45,000 เหรียญก็ถือว่าถูกมาก ก็คือซื้อเงินสดไม่ต้องยืมเงิน ก็สามารถซื้อได้เลย แล้วก็ได้บ้านขนาดเท่าๆกับบ้าน Ranch Home เลยนะคะ ก็คือประมาณ 1,200 ถึง 1,500 square feet แล้วข้อเสียล่ะ ข้อเสียก็คือ ถ้าเกิดว่าคุณต้องจ่ายค่าเช่าเรียกว่า land lease หรือว่า ground rent นี่นะคะ มันจะแพงมาก บ้านหลังนี้จะจ่ายที่ 815 เหรียญต่อเดือน แล้วก็มีค่า Capital Contribution ด้วยน่าจะประมาณ 500 เหรียญนะคะมันก็จะมากับน้ำ มันก็จะมากับพวก snow plowing แล้วก็เขาเรียกว่าเขา clean up เหรียญเงินตั้ง 815 เหรียญแพมว่าเอาไปทำอย่างอื่นได้ตั้งเยอะแยะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะซื้อ Mobile Home เนี่ย สิ่งที่แพมแนะนำได้ก็คือ คุณจะต้องซื้อที่ดินนะคะ ซื้อที่ดินเป็นของตัวเอง อาจจะแค่ 30,000 40,000 เหรียญหรือ 100,000 เหรียญแล้วก็ไปซื้อ Mobile Home ที่แบบว่าสวยๆเขาทำใหม่เลยนะคะ ประมาณ 100,000 เหรียญนะคะ หรือซื้อถูกๆก็ได้อย่างเนี้ยราคานี้ 45,000 เหรียญแล้วก็จ่ายค่ายกให้เขาสักประมาณ 5,000 6,000 นะคะ ก็ไปตั้งไว้ในที่ดินของเรา ซึ่งอันนี้ก็จะดีมากๆนะคะ ถ้าเกิดเราซื้อ Mobile Home แล้วเอาไปตั้งไว้ในที่ดินที่เป็นของเราเอง แต่ถ้าซื้อแล้วไปอยู่ใน Mobile Home Park นี่นะคะ แพมว่าไม่เห็นด้วยค่ะ เงินตั้งเกือบ 1,000 เหรียญต่อเดือนเนี่ยเก็บไว้เป็นของเราเองดีกว่าค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก่อนจะได้ Mobile Home เป็นของเราเองนี่นะคะ ก็ต้องไปที่ DMV นะคะ ก็คือที่เมืองไทยก็คงเป็นแผนกขนส่งนะคะ ก็คือไปแล้วก็คือก็เอา title ต้องเป็น clear title นะคะ ไม่มี lien ก็คือไม่มีหนี้ไม่มีสินก็คือเซ็นข้างหลังนะคะ โดย seller นะคะ แล้วก็อย่าลืมจดหมายจาก county ที่เราอยู่นะคะ ก็คือแผนกtax นี่นะคะ ก็คือเขาต้องออกจดหมายว่า mobile home หลังนี้นะคะ ก็คือได้จ่าย tax แล้วเรียบร้อยไม่มีหนี้ไม่มีสินเรื่อง tax อะไรทั้งนั้น จากนั้น sign กับ DMV แล้วเราก็จะได้ title นั้นมาถือครองเป็นบ้านของเรา แล้วก็อย่าลืมฝากไลค์ฝาก Subscribe ฝากแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้แพมด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ